สวัสดีครับวันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม 2564 ครับตอนนี้มาให้น้ำกรด หลังจากที่เอาไปขายแล้ว โอ้6 ตัน 6 กว่าโอ้โห งานงอกเลย ต้องใช้ถ้วยใหม่ช่วยครับ มีเต็ม อันนี้ครับระบบเจาะ โอ้โห อาหาร นี่ครับฝน ถึงฝนตกได้เราก็ไม่เสียเรามีหมวก นี่ครับ เราจะมีเครื่องมือที่ เบาแรง มาดูได้ครับระบบเจาะ 5 ปี ปีนี้ปีที่ 5ที่สวนสท.ณัฐ อำเภอวังทองพิษณุโลกครับ เรามีหมวก กันน็อก กันฝนน็อก นี่ครับ ระบบเจาะนี่คือฝา ถุง เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ครับรุ่นเก่า มดกัดตูด ครับออกดีครับ นี่เข็มเดียวฮะ เข็มเดียวต้องมีถ้วยอยู่2 ลูก 3 ลูกนี้ถ้าหากว่า2 เข็ม 3 เข็มไปแล้ว มันจะมี ถ้วยวางข้างล่างโอ้โห6นี่ครับ สนใจมาสอบถามได้ที่สวน พงษ์นพลอำเภอวังทองอันนี้ไม่ออก ใบรู้สึกว่าจะแย่หน่อยต้นนี้โอ้โห ต้นนี้น้ำยางออก ทะลักทลายครับ หลอดไม่แน่น โอ้โห ก็ยังได้แต่เดี๋ยว หลอดหลุดครับ เนี่ยยังออกอยู่เลยครับเนี่ย เดี๋ยวแย่รูก่อนเอารูอยู่ไหน หารูบ่เจอ เอ้ย เจอแล้ว ครับ อันนี้ ออกข้างหลอดแต่ก็ได้ประมาณครึ่งนึง ครึ่งถ้วย ยังหยดอยู่เลยครับ เนี่ย ครับระบบเจาะมันดีอย่างเงี้ย แล้วเรามีเครื่อง ทุ่นแรง ออกทุกต้น มีน้อยครับที่ไม่ออกอันนี้เกือบเต็มนะครับเข็มเดียว บางคนบอกยางตายไหมถ้าตายตายไปแล้วครับ5 ปีแล้ว เดี๋ยว ต้องเปลี่ยนถ้วยแล้วแหละ เอาถ้วยใหม่ใส่ไป ถ้วยนี้วางลง เต็ม ผมกดใส่ไปนิดนึง นี่แต่ยังหยดอยู่ครับเนี่ย เจาะเมื่อวานนี้ ตอน 4 โมงเย็น ครับ 065-395-9856 สนใจติดต่อมาได้ครับ มาดูได้ ห่างจากอำเภอวังทองแค่ 5 กิโลเอง สวนอยู่ข้างๆถนนลาดยางครับไม่ได้เข้าป่าเข้าดอยไม่ต้องขึ้น ไปบนเขาบนดอยครับ โห ออก พอดีฝนตกด้วยแล้ว อากาศดีแล้วต้นยางน้ำยางอันนี้ออกข้างหลอดครับ ไหลเป็นนองแถวเลย แต่ก็ได้ครับได้ค่อนถ้วย นี่ต้นเล็ก ถ้วยกับต้นเกือบเท่ากันนะ นี่ครับโอเค เรา อันนี้ ฝาหลุดไม่รู้ว่าไปโดนอะไร งั้นแค่นี้ก่อนเนาะ โทรมาได้นะครับที่ เบอร์นี้ครับ 065-395-9856 ครับ